อ่ะอันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ต่อจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่เราเปลี่ยนชุดสปริงลดน้ำหนักของ Ghost ไปนะครับ ที่เราเปลี่ยนทั้งชุด 2 กล่องเลยนะครับ อันนี้ผมจะเอาของตัว toni system นะครับแต่อันนี้ซองมันโดนน้ำมันนะ toni system จะมีสปริงด้วยกัน 3 ตัวนะครับ เป็นตัวสปริงเข็มทั้งชนวนนะครับ ตัว สปริงคืนไก แล้วก็สปริงสมอล็อกเข็มนะครับ อันนี้ผมใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ connector ของเดิมนะครับ ที่เป็นจุดของ Glock เดิมๆนะครับ เปลี่ยนแค่ 3 ชิ้น เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพอใส่ตัวเนี้ย ใส่ 19 gen 5 เนี่ย น้ำหนักไกจะลดไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ระบบนิรภัยจะทำงานดีไหมเรามาดูกันเลยนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับผมใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นลำนะครับ ลิ้นนิรภัยยังทำงานปกตินะครับ ลั่นไกได้นะครับ โอ้เบาดีนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดตัว Ghost เมื่อกี้จะอยู่ที่ประมาณ 3.5 ปอนด์นะฮะ เรามาดู toni system นะครับ 3.5 เหมือนกัน นะครับ ประมาณ 3.5 เหมือนกัน อันนี้ 4ประมาณ 4อันนี้3 ปอนด์นะครับ 3 ปอนด์ 3.5 ครับก็ตัว ของ toni system นะครับ ถ้าใส่อันนี้ จะอยู่ที่ประมาณ 3 ถึง 3.5 ปอนด์นะครับ มีหลุดไป สูงกว่า 3.5 บางครั้งนะครับ ก็ ที่สำคัญก็คือ เราแตะลิ้นนิรภัยแล้ว มันเด้งกลับคืนนะครับ โอเค ก็ถือว่า 2 ยี่ห้อนี้ผ่านสำหรับผมนะครับ ก็ส่วนเรื่องน้ำหนักไกใครจะเอาเบาเอาหนักยังไงจะลองชงว่าเอ้ยใส่อันนั้นของยี่ห้อนี้ผสมกันนะครับ ก็ลองดูนะครับเป็นตัวเลือกนะครับสำหรับอันนี้ toni system ผมให้ผ่าน Ghost ผมก็ให้ผ่านนะครับ แต่ Ghost เนี่ยมันจะมีอันที่เป็นสปริง 6 ปอนด์ อันนั้นก็จะแข็งขึ้นสำหรับคนที่ชอบแข็งแข็งคมคม สับแตกชัวร์ๆอะไรเงี้ยนะครับ แล้วมันก็จะมีตัวสปริงที่เป็น ตัวนี้นะครับ ใส่ Gen 4 ได้ด้วยนะครับ ก็ลองไปเลือกกันดูนะครับ เป็นข้อมูลตัวนี้ผมไม่ได้ขายนะครับ ไม่ใช่ร้านยังไงก็ลองไปสอหากันดูนะครับว่า อยากใช้ยี่ห้อไหนอะไรยังไงสำหรับวันนี้คลิปสั้นๆ ก็หมดไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ฝากกลุ่มด้วยนะครับว่า กลุ่มพูดคุยเรื่องปืนเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ หรือร้านไหนมีของอะไรอยากจะให้รีวิวจะลองส่งมาให้ทดสอบหรือมารีวิวยังไงติดต่อเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ